ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับผมก็พูดถึงว่ามันไม่มีประจักษ์พยานไม่มีคลิปวงจรปิดเห็นในขณะกระทำความผิดหลายคนก็เลยหาว่าผมเนี่ย เอ อาร์ เอ อาร์ ก็หาว่าไม่มีคนเห็นไม่มีคลิปเป็นทฤษฎีของทนายรัชพลขึ้นมาว่าเอ๊ะมันไม่มีคนเห็นไม่มีคลิปเนี่ยแสดงว่าศาลต้องยกฟ้องผมต้องบอกนะว่าคดีหลายคดีเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานไม่จำเป็นต้องมีคลิปในขณะกระทำความผิดนะครับศาลก็สามารถที่จะลงโทษได้นะครับผมไม่ได้ยืนยันนะว่าถ้าไม่มีคลิปไม่มีคนเห็นแล้วศาลจะต้องยกฟ้องมันมันไม่จำเป็นนะฮะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป คดีหลายคดีที่ไม่มีคนเห็นในขณะกระทำความผิดไม่มีคลิปในขณะกระทำความผิดศาลก็ลงโทษได้เพียงแต่ว่ามันต้องมีพยานหลักฐานอย่างอื่นมาประกอบด้วยเช่น มีคราบเลือด มี ดี เอ็น เอ มีคนเห็นไม่ว่าอาจจะไม่เห็นในขณะกระทำความผิดแต่ว่าเห็นอยู่ด้วยกันก่อนเกิดเหตุในระยะเวลาใกล้กับที่เกิดเหตุนะครับผมก็ยกตัวอย่างไปแล้วว่าอย่างคดีหมอวิสุทธ์เนี่ยไม่มีใครเห็นในขณะที่กระทำความผิดแต่ว่ามันมีคลิปวงจรปิดเห็นในขณะ ในขณะที่ใกล้เกิดเหตุแล้วก็หมอวิสุทธ์เนี่ยอยู่กับแพทย์หญิงภัสพรอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในคดีหลายๆคดีเนี่ยมันสามารถลงโทษได้แม้ว่าจะไม่มีนิติวิทยาศาสตร์ไม่มีคลิปเอ่อไม่มีคลิปกล้องวงจรปิดกับไม่มีประจักษ์พยานแต่อย่างคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันไม่มีคนเห็นไม่ไม่มีคนเห็นขณะกระทำความผิดไม่มีคลิปขณะกระทำความผิดแต่มันไม่มีคราบเลือดไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีพยานหลักฐานอื่นประกอบเลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมไม่ได้เข้าข้างลุงพลอะแต่ผมวิเคราะห์ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏที่เราทราบกันในตามข่าวก็เท่านั้นเองนะครับส่วนใครจะมองว่าเออพยานหลายๆอย่างมันประกอบกันทำให้ศาลลงโทษเนี่ยก็เป็นไปได้อยู่ผมไม่ได้ฟันธงว่าศาลเนี่ยจะยกฟ้องล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า คือในเรื่องความสงสัยเนี่ยก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าตัวผมเองจะบอกว่าคดีเนี่ยมันยังมีข้อน่าสงสัยแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยศาลอาจจะไม่เห็นอย่างเราก็ได้นะครับศาลอาจจะบอกว่าเฮ้ยไอ้อย่างเงี้ยไม่มีข้อสงสัยแล้วเชื่อได้สนิทใจเลยว่าเป็นคนทำอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ต้องบอกนะครับแต่ผมเชื่อว่าคดีเนี่ยมันน่าจะยกฟ้องเพราะว่าพยานหลักฐานอื่นๆนะมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับอ่ะอย่างไม่มีอย่างคดีอื่นเนี่ยคือไม่มีคนเห็นไม่มีคลิปวงจรปิดอะแต่เขามีพยานหลักฐานอื่นนะครับอาจจะมี ดี เอ็น เอ หรือว่ามีเอ่อกล้องวงจรเอ่อมี คราบเลือดหรือว่ามีอย่างอื่นก็ต้องบอกนะครับคดีเนี่ยถามว่าทำไมถึงขึ้นสู่ศาลได้ทั้งๆที่ไม่มีคนเห็นไม่มีอะไรประเด็นเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเรื่องของเส้นผมกับมีดนะครับที่พบเจอในรถลุงพลแค่เนี่ยตำรวจก็สามารถที่จะเอาคดีเนี่ยไปขอศาลออกหมายจับได้แล้วแล้วถามว่าทำไม ผมถึงบอกว่ายังยกน่าจะยกฟ้องอีก ก็ดูเลยครับเขารอเครื่องซินโครตรอนพิสูจน์ออกมาว่ามีดกับเส้นผมเนี่ยนะครับน่าจะเกี่ยวข้องในคดีโดยการพิสูจน์ของเครื่องซินโครตรอน พอเครื่องซินโครตรอนสรุปผลได้แล้วเนี่ยก็ถึงมาขอหมายจับเพื่อไปนำคดีขึ้นสู่ศาล อันนี้นะครับมันก็เป็นสาเหตุที่นำคดีนี้ขึ้นสู่ศาลก็มีแค่เส้นผมกับมีดเท่านั้นเอง อย่างอื่นเนี่ยผมก็ดูไม่มีอะไรอ่ะมันก็น่าจะยกฟ้องก็เท่านั้นเองนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ส่วนศาลจะตัดสินยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอกันนะครับ คนที่มีความเห็นต่างนะครับ มีความเห็นต่างๆ ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร มันก็ไม่มีผลเพราะว่าสุดท้ายแล้วศาลก็ต้องเป็นคนตัดสินครับ